อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนี้ก็คือเป็นลบเจ็ดบวกสี่นะเราก็ทำในวงเล็บก่อนเนาะได้ลบอะไร ได้ลบสามใช่ปะอ่าแล้วก็ลบเจ็ดทีเครื่องหมายเหมือนกันให้นำมารวมกันก็ได้ลบอะไรลบสิบ อ่าโอเคต่อไปตัวนี้ลบสิบสามบวกยี่สิบสองแน่นอนก็หักล้างกันสี่ ถูกป่ะเพราะเครื่องหมายต่างกันแล้วได้เท่าลบเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ ลบ สิบเก้า ลบเก้าใช่ไหมต่อไปตัวนี้อะไรเนี่ย ลบลบเป็นบวกก็คือบวกอะไรบวกสิบห้าใช่ไหมอ่า เสร็จแล้วคือว่าลบเก้าบวกสิบห้าได้อะไรก็นำมาหักล้างกันเหมือนเดิมก็คือเราจะได้ว่าคำตอบก็คืออ่าก็คือแน่นอนเราก็ลบเลขปกติทั่วไปใช่ปะล่ะเออแค่นั้นแหละอยู่ที่หกนั่นเองติดลบปะ ไม่เพราะว่าสิบห้ามากกว่านั่นเอง เอาล่ะต่อไปตรงนี้โอ้โหเริ่มเยอะไล่ไหมอ่าตรงนี้คืออะไรลบสองแล้วก็ลบสิบเจ็ดแล้วก็โอ้โหนี้น้องทำในในวงเล็บก่อนถูกไหมอ่าแล้วก็ล็อกโจทย์มาก่อนคือเป็น ลบสิบสองใช่ไหมตัวนี้ก็ หักล้างก่อนหรือรวมกันรวมนะตัวนี้ก็คือลบอะไร ลบยี่สิบสองใช่ไหม เสร็จแล้วคือเครื่องหมายเหมือนกันก็นำมารวมกันก็ได้ลบอะไร ลบ สามสิบสี่จบแล้วนี่นะเรียบร้อยเห็นไหมง่ายๆเลยเห็นไหม อ่ะส่วนข้อที่เหลือนั้นก็ไปทำเองนะสำหรับข้อที่สี่ข้อที่ห้าเนี่ยไปทำเองมานะลองไปฝึกฝนดูว่าเออมันถูกเปล่านะตรงนี้อ่ะ